ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Minecraft เวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบหกจุดสี่ นะครับ Official แล้วนะครับผม และนี่จะเป็น Minecraft เวอร์ชันสุดท้ายของ หนึ่งจุดสิบหก นะฮะ ก่อนที่เราจะเริ่มทำการอัปเดตเป็น หนึ่งจุดสิบเจ็ด ในอนาคตต่อไป ซึ่งนี่จะเป็นอัปเดตที่สำคัญของชาว Java นะครับผม ซึ่งอนาคตเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญมากๆนะครับ ก่อนที่เราจะไปดูตรงส่วนนั้นนะครับ ก็ขอให้ทุกคนนะฮะกดไลค์กด Subscribe ให้หน่อยละกันนะครับผมทำให้ YouTube Algorithm มันเห็นนะครับว่ามียอดไลค์เยอะๆนะครับไม่ได้ส่งไปหาคนดูอื่นๆด้วยนะครับผม เอาล่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับว่ามีอะไรอัปเดตมาใหม่บ้างใน หนึ่งจุดสิบหกจุดสี่ กัน พอเข้ามาในตัวเกมนะครับ ก็จะไม่ค่อยมีอะไรเปลี่ยนแปลงเท่าไหร่นะครับ มันก็คือเกมเอ่อ Minecraft เวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบหก Nether Update เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดน้องๆทุกคนกด P ปุ๊บในเวอร์ชันนี้ มันจะขึ้นว่า Social Interaction only available in Multiplayer World นะครับ ซึ่งเราสามารถเข้าสู่ Multiplayer World ได้โดยการ Open to LAN นะครับผม พอ Open to LAN เสร็จปุ๊บ ลองกด P ครั้งหนึ่งมันจะมีหน้าตาแบบนี้ขึ้นมาครับ โดย อ่าถ้าเกิดว่ามันมีอะไรนะคนอื่นเพิ่มเข้ามานะครับ คนอื่นเข้ามาในเซิร์ฟเวอร์นะฮะมันก็จะมีรายชื่อขึ้นมานะครับทำให้เราสามารถแบบสามารถค้นหาได้นะครับว่าคนอื่นมีใครบ้างนะโดยการ Search กด T กดอะไรนะครับ เป็นต้นนะครับผม แล้วก็มีอ่า Hidden กับ Block ด้วยนะครับผม โดยตรงเนี้ยมันจะเป็นการกำหนดว่าเออเราจะซ่อนแชทของคนไหนเอาไว้นะครับ หรือบล็อก Account ไหนไว้นะครับ ซึ่งมันจะมีปุ่มข้างล่างโผล่ขึ้นมา เขียนว่า Manage with Microsoft Account นี่เป็นข้อความสำคัญนะครับ ถ้ากดเข้าไปแล้วเนี่ย มันจะขึ้นเป็นเว็บไซต์เว็บไซต์หนึ่งครับ เว็บไซต์ของทาง Xbox นะครับผม ซึ่งหลายๆคนรู้กันอยู่แล้วเนี่ย Xbox อยู่ภายใต้ Microsoft ซึ่ง Microsoft ซื้อ Mojang ผู้พัฒนาเกม Minecraft ไปอีกทีหนึ่ง อัปเดตนี้เป็นส่วนหนึ่งของการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญของ Minecraft ส่วนของ Java Edition นะฮะ โดยเขาจะทำการเชื่อม Account ของ Java Account นะครับในเว็บไซต์ minecraft dot net ไปรวมเข้ากับ Microsoft Account โดยเขาบอกว่าวิธีการเชื่อมต่อเนี่ย เดี๋ยวยังต้องรออีกสักพักหนึ่งนะครับ ยังไม่ใช่เวลานี้นะครับ ก็ต้องรอเขาทำกันอีกสักแป๊บหนึ่งนะครับ โดยเขาบอกว่ามันจะมีการส่งอีเมลเข้ามานะครับ ถ้าเกิดว่าการเคลื่อนย้าย Account เนี่ย การเชื่อมต่อ Account เขาเรียกว่าอะไร migrate Account นะครับ เดี๋ยวเขาจะส่งอีเมลมาอีกทีหนึ่งก็คืออีเมลที่ใช้สมัครตัวเกม Minecraft นั่นเอง แต่ที่สำคัญยิ่งกว่านั้นคือ ผ้าคลุมครับ เขาจะมีผ้าคลุมมาให้ด้วยครับทุกคน ซึ่งผ้าคลุมนี้นะฮะ จะแจกให้หลังจากที่ทำการ migrate Account เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับผม ถ้าเกิดว่าเราเข้ามาดูใน option นะครับ ตรงส่วนของ accessibility setting นะครับ มันจะมีส่วนของ accessibility guide ให้กดด้วยเนี่ย พอเรากดเข้าไปนะครับ เบราว์เซอร์มันจะขึ้นมานะฮะ โดยบอกรายละเอียดของ accessibility ในเกม Minecraft ในเกม Minecraft Earth ในเกม Minecraft Dungeon นะครับผมว่าเราสามารถเซต accessibility ยังไงได้บ้างนะครับผม การเล่นการแชทอะไรอย่างนี้นะครับ คีย์ต่างๆ ยู ไอ เป็นต้นนะครับผม ซึ่งก็เป็นอีก option หนึ่งนะฮะ แต่ว่าหลักๆแล้วเราก็คงจะไม่ได้ใช้งานเลยมากเท่าไหร่หรอกมั้งนะครับ เราเซตครั้งเดียวแล้วจบไปนะครับ ในหน้าของเว็บไซต์ minecraft dot net นะฮะ ก็มีการตอบคำถามนิดๆหน่อยๆนะครับ หลังจากที่ได้มีการประกาศเรื่องนี้ไปแล้วสักพักใหญ่นะครับผม ก็มีคำถามที่ทาง Mojang คัดออกมานะครับ ว่าซ้ำกันเยอะๆนะครับ อย่างเช่นว่าทำไมฉันถึงต้อง migrate account ไปยัง Microsoft Account ด้วยนะมันดียังไงนะครับ Answer ก็บอกว่าเพื่อป้องกันนะครับผมเพื่อความปลอดภัยนะฮะในการใช้ Minecraft Account นะครับ เพราะว่า Mojang Account เนี่ยมันไม่ค่อยไม่ค่อย security เท่าไหร่ คือมันไม่ค่อยมีระบบความปลอดภัยที่ดีนะครับ ก็ถ้าเกิดว่า migrate account แล้วเนี่ย เราสามารถที่จะใช้ไอ้ two factor authentication นะครับ เมื่อกี้ผมพูดว่า two factor authorize ใช่ไหมผมพูดผิดนะครับก็มันจะทำให้ account ของเราปลอดภัยมากขึ้นจากการโดนแฮ็กอะไรพวกนี้นะครับผม แล้วก็ถ้าฉันอะไรถ้าฉัน migrate Mojang account กับ Microsoft account คือ ไอ ดี เกมนะครับ สมัยก่อนมันมี ไอ ดี เกมนะฮะที่ไม่ได้เชื่อมต่อกับ Mojang account มันก็มีเหมือนกัน ผมเข้าใจอย่างนั้นนะ เพราะว่าผมก็ซื้อช่วงประมาณปี สองพันสิบสอง นี่แหละนะครับ ก็ก็บอกว่าเออจะ Mojang account จะ Minecraft account ยังไงก็ต้อง migrate เข้าไปใน Minecraft เอ้ย Microsoft account อยู่ดีนะครับ เพื่อที่จะ play ตัว Java Edition นะครับเอ่อแล้วฉันจะทำยังไงคำถามนี้ก็เป็นเกี่ยวกับด้านบนนะครับ ฉันจะทำยังไงนะครับ ก็ใช้ user name ไอ้พวกที่ใช้ user name ในการล็อกอินแทนที่เป็นอีเมลนะครับ อะไรอย่างนี้เป็นต้นเนาะก็คำถามต่อมานะครับ แล้วตัว Mojang Account หลังจากที่โดน migrate ไปแล้วจะเป็นยังไงเหรออ่าคำตอบก็คือหลังจากที่ migrate ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัว Mojang Account นั้นก็จะหายไปนะครับ แล้วก็ใช้งานไม่ได้อีกนะครับ และถ้าเกิดว่าฉันไม่ต้องการที่จะ migrate ล่ะคำตอบก็คือถ้าจะเล่น Java Edition คุณต้อง migrate ออกแนวบังคับนะครับ แล้วจะเกิดอะไรขึ้นกับ Java Edition เหรอ มันจะกลายเป็น Bedrock Edition เลยไหม จะกลายเป็นเวอร์ชันเดียวเลยไหม ก็คือมีแต่ Bedrock Edition เลยไหมอะไรเงี้ย คำตอบจากทีมงานก็คือบอกว่าไม่ต้องห่วงนะครับ เราจะไม่เปลี่ยนอะไรใน Java Edition นะครับ เราย้าย Mojang Account ไปอยู่ที่ Microsoft Account เนี่ยทำให้คุณนะครับ ผู้เล่นทุกคน ได้มีความปลอดภัยมากขึ้นนะครับ ส่วน Java Edition เนี่ยก็ยังคงอยู่เหมือนเดิมนะครับ ก็ยังจะทำการอัปเดตแล้วก็ทำการ support แก้บั๊กกันไปเนี่ยนะ หลังจากที่ migrate ไปแล้วเนี่ย เราจะสามารถเล่นกับเพื่อนในแพลตฟอร์มอื่นได้ไหม ก็คือยังนะครับ ถ้าเกิดว่าเล่น Java Edition เนี่ย ก็ยังสามารถเล่นกับเพื่อนได้แค่ Java Edition นะครับผม คำถามต่อมาคือ ฉันจะเอ่อ migrate account ยังไงหรอ คำตอบก็คือเดี๋ยวเราจะแจ้งอีกทีนะครับ ทั้งในตัว minecraft dot net นะครับ แล้วก็ Minecraft Launcher นะครับ ว่าพร้อมที่จะทำการ migrate แล้ว นะ ก็ยังไงก็เดี๋ยวรอคลิกดูตัวการประกาศได้เลยนะครับผม migrate นะครับ ผมบอกว่าก็จะมี วิธีการดำเนินการแค่ ห้า step ง่ายๆนะฮะ นั่นก็คือ หนึ่ง กดเข้าไปที่ปุ่มแจ้งนะครับ แล้วเสร็จแล้วก็ Login Microsoft Account นะครับ หรือถ้าไม่มี Microsoft Account มาก่อนเลย ก็ให้ Create ใหม่ นะครับ แล้วถ้าเกิดว่าอะไรอะ แล้วก็ทำการ set เอ่อ xbox dot com profile นะครับ ผมเข้าใจว่าพวกที่มี Bedrock Edition เนี่ยน่าจะมีตัว Bedrock ไอ้ Xbox Profile อยู่แล้ว อัน อันนี้ผมไม่ชัวร์นะ ยังไงก็ต้องรอดูนะครับ ผม ผมก็ทำไม่เป็นด้วย แล้วก็ไม่ต้องห่วงนะ ไม่ต้องมี Xbox สำหรับเรื่องนี้นะครับผม เขาก็ต้องการแค่ให้ set account เฉยๆนะฮะ ไม่ได้แบบให้ซื้อเครื่อง Xbox หรืออะไรก็ตามนะครับ แล้วกด confirm แล้วเสร็จแล้วก็เรียบร้อยก็สามารถเล่น Java Edition ต่อได้ตามปกตินะครับ แล้วก็หลังจากที่ migrate แล้วเนี่ย ฉันจะสามารถเล่น Java Edition และ Bedrock Edition บน พี ซี ใน Same Account ไหม ใช่แล้วนะครับ ก็คือใช้ใช้ตัว Minecraft Account ในการเข้าทั้ง Bedrock และ Java Edition นะครับ อ้าว นี้แสดงว่าผมก็สามารถเล่นได้ทั้งคู่เลยดิ โดยใช้ Account เดียวนะครับ และทีนี้เขาบอกว่าฉันมีหลาย Mojang Account น่ะ เราสามารถลิงก์เข้าไปใน Microsoft Account อันเดียวได้ไหม หรือว่าฉันจำเป็นจะต้องแยก Microsoft Account ในแต่ละ Mojang Account นะครับ เขาบอกว่า คุณจำเป็นที่จะต้องแยกระหว่าง Mojang Account กับ Microsoft Account นะครับผมเหมือนกับที่ตัว ผู้เล่นเนี่ยมันแยกอีเมลกันนั่นเองนะฮะเหมือนอีเมลตอนสมัครที่ซื้อ ไอ ดี อะครับมันก็ต้อง หนึ่งอีเมลได้แค่หนึ่ง ไอ ดี ถูกต้องป่ะเพราะฉะนั้นแล้วมันก็จะย้ายไปอยู่ใน Mojang Account แบบแยกกันนะครับผมแต่เขาบอกว่าเขาจะสร้างฟังก์ชันที่สามารถ switch ตัว เอ่อ Account ได้นะครับในตัว Minecraft Launcher เพื่อให้เปลี่ยนอ๋ออีกอันนึงก็คือเราสามารถถ้าเกิดว่าเราเป็นผู้ปกครองนะฮะเรามีเด็กๆอยู่ในความปกครองของเรานะครับเราก็สามารถที่จะเซตให้เด็กคนนี้เล่น Minecraft เซตอะไรได้มันเหมือนแบบเป็น parental parental setting อ่ะเอออะไรประมาณนั้นนะครับซึ่งเราสามารถทำได้หลังจากที่ migrate ตัว account กันแล้วนะครับรวมถึงบล็อกคนก็ไปบล็อกใน Microsoft Account นะครับถ้าเกิดว่า Microsoft Account ของน้องเนี่ยบล็อกใครเอาไว้คนนั้นก็จะโดนบล็อกด้วยในเกม Minecraft อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับผมที่ข้อมูลเขาบอกเอาไว้เนาะและนั่นคือการอัปเดต Minecraft หนึ่งจุดสิบหกจุดสี่ รวมถึงเรื่องใหญ่สำคัญมากๆเลยนะครับสำหรับคนที่มี Java อ่า Edition ทุกคนนะครับที่จำเป็นจะต้องทำในอนาคตนะฮะเดี๋ยวถ้าเกิดว่ามันมีเรื่องการ migrate มาเมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยวพี่ก็จะทำคลิปออกมาเตือนด้วยอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับคนที่อ่านภาษาอังกฤษไม่ออกหรือว่าทำไม่เป็นเดี๋ยวพี่ว่าตอนพี่ migrate เนี่ยเดี๋ยวพี่จะอัดคลิปแล้วก็เอามาแจ้งให้ทุกคนดูด้วยว่ามันทำยังไงในแต่ละ step นะครับผม เอาล่ะแต่สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับอย่าลืมกดติดตามเอาไว้เพื่อที่จะติดตามข่าวสารดีๆกับพี่นะครับผมเรื่องเกม Minecraft นี้ นะครับและเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับทุกคนสวัสดีครับ
ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับ แล้วถ้าอยากดูต่อแล้วก็คลิปใหม่กดทางด้านซ้าย ส่วน playlist กดทางด้านขวาเลย แล้วก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ